รายการ Global ASEAN โดยกวีจงกิจถาวร และปิยรมย์ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข
กองทุนบัวหลวง มิตรแท้ตลอดเส้นทางลงทุน ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี แอล เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนกว่า ยี่สิบสาม ปี กับความแน่วแน่ และตั้งใจมอบผลตอบแทนที่ดี แก่นักลงทุนอย่างต่อเนื่อง วันนี้กองทุนบัวหลวง บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนแห่งแรกของไทย ที่ได้รับรางวัล Best Fund House Domestic Equity ปี สองพันสิบห้า จาก Morningstar สอบถามข้อมูลกองทุนหุ้น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ที่ธนาคารกรุงเทพ กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Global ASEAN ค่ะ วันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันปิยรมย์ ทรัพย์สุวรรณค่ะ เรื่องแรกเราไปดูกันที่เวียดนามกันนะคะ ได้เปิดการสอบสวนเหตุการณ์สังหารลูกเรือประมง โดยคนร้ายไม่ทราบสัญชาติในบริเวณน่านน้ำพิพาทใกล้หมู่เกาะสแปตลีย์ค่ะ เวียดนามได้เปิดการสอบสวนอย่างเป็นทางการนะคะ ไปสู่เหตุการณ์สังหารลูกเรือประมงคนหนึ่งในน่านน้ำบริเวณใกล้หมู่เกาะสแปตลีย์ซึ่งเป็นพื้นที่อ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนของหลายประเทศ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้จุดชนวนความไม่พอใจในโลกออนไลน์ นักเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียก็ตำหนิรัฐบาลที่ไม่ได้ทำอย่างเพียงพอในการปกป้องลูกเรือประมงที่ถูกจับในบริเวณน่านน้ำพิพาทในทะเลจีนใต้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ บริเวณที่เวียดนามอ้างสิทธิ์นั้นนะคะ ก็จะเป็น แถบหมู่เกาะพาราเซลค่ะ ซึ่งก็อยู่ในแนวเดียวกัน ที่จีน ฟิลิปปินส์ พวกนี้ก็ออกมาอ้างสิทธิ์เหมือนกันนะคะ เจ้าหน้าที่ทางการเวียดนามที่จังหวัดกวางหงายเปิดเผยค่ะ บอกว่าเรือประมงนั้นมีรอยกระสุนนะคะ ได้นำลูกเรือ สิบสาม คนกับศพอีกหนึ่งศพ เข้าเทียบท่าเรือซากีเมื่อวันอังคาร หรือว่า ห้า วันหลังจากถูกโจมตี ซึ่งทางการกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวน รวมทั้งรับฟังคำให้การจากกัปตันและลูกเรือ แล้วก็การชันสูตรศพด้วยนะคะ ส่วนการแถลงผลจะมีขึ้นหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านสื่อมวลชนของเวียดนามก็รายงานอ้างการเปิดเผยของเจ้าของเรือที่อยู่บนเรือขณะถูกโจมตีค่ะ บอกว่ามีคนร้าย แปด คนใช้เรือเร็วสองลำบุกเข้าประชิดเรือของเขา ก่อนที่ลูกเรือเคราะห์ร้ายจะถูกยิงสองนัด ส่วนที่เหลือพยายามหนีเอาชีวิตรอด แต่ก็บอกไม่ได้นะคะว่าคนร้ายนั้นมาจากไหน เพราะว่าไม่ได้สวมเครื่องแบบที่แสดงถึงสัญชาติด้วย ด้านสมาคมประมงเวียดนามบอกว่าได้รับแจ้งจากลูกเรือประมงว่าโจรสัญชาติฟิลิปปินส์อาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนบอกว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ แต่มั่นใจว่าคนร้ายเป็นชาวต่างชาติ ส่วนโฆษกกระทรวงต่างประเทศเวียดนามก็ประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ บอกว่าเป็นการฆาตกรรมที่ไร้มนุษยธรรม แล้วก็แจ้งไปยังสถานทูตเวียดนามในประเทศที่อยู่ในน่านน้ำพิพาทในทะเลจีนใต้นี่แหละค่ะ ให้เร่งตรวจสอบและก็แสดงความจริงจังกับเรื่องนี้ด้วย ข่าวการสังหารลูกเรือประมงนั้นทำให้เวียดนามส่งเรือเร็วยามฝั่งเข้าปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนค้นหาและกู้ภัยรวมถึงสนับสนุนกองกำลังป้องกันตนเองในน่านน้ำบริเวณเกาะที่เวียดนามอ้างกรรมสิทธิ์ในขณะที่เวียดนามยังคงกล่าวหาประเทศอื่นที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ซับซ้อนส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่จีนนะคะว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวแต่ว่าเรือประมงเวียดนามเองก็ทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเช่นกัน โลกสังคมออนไลน์ของเวียดนามเองเนี่ยนะคะก็ยังตำหนิรัฐบาลเลยว่าทำให้ชีวิตลูกเรือตกอยู่ในความเสี่ยงด้วยการยุยงให้พวกเขาเนี่ยออกทะเลไปเพื่อรักษาสถานะของพวกเขาในทะเลและก็เพื่อปกป้องอธิปไตยและ บูรณภาพเหนือดินแดนนะคะเมื่อปีที่แล้วสมัชชาแห่งชาติหรือว่าสภาผู้แทนราษฎรของเวียดนามเองก็ผ่านงบประมาณนะคะกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบหกล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการของกองกำลังรักษาความมั่นคงและก็เรือประมงในน่านน้ำพิพาท เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสื่อสังคมออนไลน์ก็มองว่าทางการเวียดนามเองนั่นแหละทำให้ชีวิตลูกเรือตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าถึงแม้ว่าจะแสดงท่าทีปกป้องนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ เอ่อ มันไม่ได้หมายความว่าจะสามารถปกป้องชีวิตลูกเรือได้ทุกคนหรอกนะคะเพราะว่า อ่าออกทะเลไปเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ที่ มี การอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะคะเช่นล่วงล้ำเข้าไปในที่พื้นที่ทับซ้อนที่จีนอ้างกรรมสิทธิ์อยู่ก็อาจจะถูกเรือของจีนโจมตีได้หรือ ล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ฟิลิปปินส์อ้างสิทธิ์อยู่ก็อาจจะถูกโจมตีได้เช่นกันเพราะฉะนั้นมันมีความเสี่ยงอย่างมากทีเดียวค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพื่อนบ้านของเราอีกประเทศหนึ่งก็คือเมียนมาค่ะตอนนี้ก็มีข่าวดีว่ากองทัพเมียนมานั้นปลดประจำการเด็กและเยาวชนห้าสิบสามคนนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะปลดทหารที่ยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะออกจากกองทัพนะคะ กลุ่มสิทธิมนุษยชนนั้นกล่าวหากองทัพเมียนมาว่ามีการละเมิดสิทธิต่างๆเช่นการใช้ทหารเด็กการบังคับเกณฑ์ทหารและการยึดที่ดินนะคะเรื่องของการใช้ทหารเด็กเนี่ยมีมานานแล้วนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่ กองทัพเมียนมาเนี่ยต้องทำการสู้รบกับ กองกำลังต่างๆนะคะกองกำลังกะเหรี่ยงกองกำลังติดอาวุธหลายๆกลุ่มเนี่ยก็เลยทำให้ต้องไปเกณฑ์ทหารเด็กมานะคะเรื่องนี้มีมายาวนานแล้วแต่ว่านับตั้งแต่กองทัพได้มอบอำนาจให้กับรัฐบาลกึ่งพลเรือนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้เริ่มดำเนินการขั้นตอนที่จะทำให้กองกำลังทหารนั้นมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นรวมทั้งการปล่อยตัวทหารที่ถูกเกณฑ์ในขณะที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีด้วย ผู้ประสานงานของสหประชาชาติด้านมนุษยธรรมประจำเมียนมาระบุในแถลงการฉบับหนึ่งนะคะ บอกว่าการปล่อยตัวครั้งนี้เป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องของรัฐบาลเมียนมาและกองทัพที่จะยุติการปฏิบัติที่เป็นอันตรายของการเกณฑ์และใช้เด็กค่ะ แล้วในแถลงก็บอกว่าเรามีความยินดีที่เห็นเด็กและเยาวชนเหล่านี้กลับคืนสู่บ้านและครอบครัวของเขา หวังว่าสถาบันดำเนินการตรวจสอบและพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อรับประกันว่าจะไม่มีการเกณฑ์เด็กมาเป็นทหารต่อไปนะคะ การปล่อยตัวทหารเกณฑ์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยมีมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก คนในปีนี้ แล้วก็ปลดประจำการทหารเด็กแล้วกว่า หกร้อยเก้าสิบเก้า คน นับตั้งแต่เมียนมาลงนามในแผนปฏิบัติการร่วมกับสหประชาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะยุติการใช้แรงงานเด็กเนี่ยนะคะในกองทัพ ผู้ประสานงานของสหประชาชาติก็เรียกร้องให้กลุ่มติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในเมียนมายุติเอาเด็กไปเป็นทหารเช่นกันนะคะ ในบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติระบุว่ามีกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์เจ็ดกลุ่มเป็นผู้กระทำผิดซ้ำซากจากการที่เกณฑ์เด็กเนี่ยไปเข้าร่วมปฏิบัติการต่างๆของกลุ่ม กลุ่มที่ว่านี้ก็คือกองทัพคชินอิสระนะคะที่ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในรัฐคชินทางภาคเหนือของประเทศกองทัพสหรัฐว้าที่ปฏิบัติการตามแนวชายแดนพม่าจีนที่ถือว่าเป็นกลุ่มอาวุธชาติพันธุ์ของพม่าที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ติดอาวุธดีที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะคนเหล่านี้ก็เอาเด็กไปเสี่ยงอันตรายอยู่ดีล่ะค่ะ การประกาศปล่อยตัวทหารเด็กเกิดขึ้นท่ามกลางการสู้รบระหว่างกองทัพและกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐฉานและรัฐคชินเมื่อสัปดาห์ก่อนนักเคลื่อนไหวจากฉานบอกว่ากองทัพโดนกองทัพเนี่ยได้ระเบิดโรงเรียนและวัดยิงพลเรือนและข่มขืนหญิงสาวระหว่างการโจมตีเมื่อไม่นานมานี้กองทัพที่รัฐฉานพูดถึงก็คือกองทัพเมียนมานั่นเองนะคะสำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติก็คาดการณ์นะคะว่ามีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยสูงถึง หกพัน คนจากการสู้รบในรัฐฉานและอีก หนึ่งพันสองร้อย คนรวมทั้งเด็ก ห้าร้อย คนในรัฐคชินนะคะคือเกิดสงครามที่ไหนนะคะเด็กผู้หญิงและผู้อ่อนแอนะคะมักจะตกเป็นเหยื่อเสมอละค่ะ อ่ามาดูเรื่องต่อไปนะคะเรื่องนี้ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะมาเรื่องดีๆกันบ้างนะคะ เป็นเรื่องของ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ ก็คงจะรู้จักกันดีแล้วนะคะผู้ก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ ของ Facebook ค่ะ มาร์คนั้นเปิดตัวลูกสาวชื่อว่าแม็กซ์นะคะแล้วก็เขียนจดหมายเปิดผนึกยาวเหยียดเลยนะคะรวมถึงประกาศบริจาคหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อปรับปรุงโลกให้น่าอยู่สำหรับคนรุ่นต่อไปด้วย มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้งแล้วก็ประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของ Facebook และพิซิลล่าชานภรรยาได้ต้อนรับการเกิดของแม็กซ์ลูกสาวของพวกเขาด้วยการประกาศว่าจะบริจาคหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแห่งนี้เพื่อปรับปรุงโลกให้น่าอยู่ขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไป ซักเคอร์เบิร์กนะคะมหาเศรษฐีแห่งซิลิคอนแวลลีย์ผู้กลายเป็นคุณพ่อมือใหม่เขียนจดหมายเปิดผนึกยาว สอง สองพันสองร้อยสามสิบสี่ คำถึงแม็กซ์ ซึ่งเขาใช้คำว่าจดหมายถึงลูกสาวของเรา A letter to our daughter นะคะ สัญญาว่าเขาและชาญจะมุ่งมั่นปรับปรุงเพื่อการดูแลสุขภาพและลดความยากจนให้แก่เด็กทุกคนในรุ่นต่อไป โดยเริ่มต้นว่าแม็กซ์ที่รัก แม่ของหนูกับพ่อยังไม่มีถ้อยคำมาอธิบายถึงความหวังที่ลูกจะให้พวกเราในอนาคต ชีวิตใหม่ของลูกเปลี่ยนไปด้วยคำสัญญาและเราหวังว่าลูกจะมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรง เพื่อให้ลูกสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ ลูกได้มอบสำนึกที่สะท้อนให้เห็นโลกในแบบที่เราหวังจะให้ลูกได้อยู่เรียบร้อยแล้ว ซักเคอร์เบิร์กและภรรยาต้องการใช้จดหมายเปิดผนึกเป็นโอกาสในการอธิบายถึงโลกที่พวกเขาหวังจะเห็นลูกสาวเติบโตขึ้น โดยใช้คำว่าเราก็เหมือนพ่อแม่ทุกคนที่อยากให้ลูกเติบโตขึ้นในโลกที่ดีกว่าที่เราอยู่ในปัจจุบัน เรามีความมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ในส่วนเล็กๆของเรา ที่จะช่วยสร้างโลกใบนี้สำหรับเด็กทุกคน เราจะมอบหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเราใน Facebook ที่มีมูลค่าในปัจจุบัน สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ในช่วงชีวิตของเราที่จะเข้าร่วมสังคมกับคนอื่นๆอีกจำนวนมาก เพื่อปรับปรุงโลกนี้สำหรับรุ่นต่อไป ขอขอบคุณทุกคนในชุมชนแห่งนี้สำหรับทุกความรักและการสนับสนุนของพวกคุณในระหว่างการตั้งครรภ์ คุณทำให้พวกเรามีความหวังว่าเราสามารถร่วมมือกันสร้างโลกใบนี้สำหรับแม็กซ์และเด็กทุกคน นอกจากจดหมายแล้วนะคะ ซักเคอร์เบิร์กยังโพสต์ข้อความ โพสต์ภาพครอบครัวเพื่อให้เพื่อน สี่สิบสอง ล้านคนใน Facebook ของเขาได้เห็นภาพแรกของลูกสาวตัวน้อย ซึ่งซักเคอร์เบิร์กวัย สามสิบเอ็ด ปีและภรรยาวัย สามสิบ ปีก็ต้อนรับสมาชิกใหม่เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ส่วนการบริจาคหุ้นใน Facebook เป็นการดำเนินการภายใต้องค์กรการกุศลชานซักเคอร์เบิร์ก Initiative นะคะ ซึ่งหลังจากบริจาคหุ้นเพื่อการกุศลแล้ว ซักเคอร์เบิร์กก็ยังคงมีทรัพย์สินเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สำหรับตัวเองและครอบครัว โดยขึ้นอยู่กับมูลค่าในปัจจุบันของ Facebook บวกทรัพย์สินส่วนตัวอื่นๆของเขาและภรรยาด้วย ส่วนแม็กซ์ตัวน้อยนะคะ ภาพที่ปรากฏก็คือถูกห่อหุ้มด้วยผ้าสีขาวลายการ์ตูนตัวหนอนสีแดงของ Arden and Anais ค่ะ เป็นแบรนด์ดีไซเนอร์เลยนะคะ อยู่ในอ้อมแขนของซักเคอร์เบิร์ก โดยมีชาญ ชาญนั้นเป็นคุณหมอด้วยนะคะ ประคองอยู่ใกล้ๆ และซักเคอร์เบิร์กก็เตรียมลางานเป็นเวลาสองเดือนเพื่อช่วยภรรยาเลี้ยงลูกสาวแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นน่ารัก สำหรับดิฉันชื่นชมซักเคอร์เบิร์กนะคะ เป็นคุณพ่อที่ประเสริฐค่ะ คือเขารวยขนาดนี้นะคะ เป็นเศรษฐีขนาดนี้เนี่ย เขาสามารถวางอนาคตให้ลูกได้เลยนะคะ ว่าจะเรียนสูงส่งแค่ไหน เอ่อ แต่ว่าเขาไม่ได้นึกถึงแต่ลูกตัวเองค่ะ พอมีลูกแล้ว มีความรักให้กับลูกแล้ว เขายังเอื้อเฟื้อไปถึงลูกคนอื่นด้วย หวังจะปรับปรุงโลกนี้ให้น่าอยู่ ไม่ใช่แก่กับแค่กับลูกตัวเองนะคะ อยากให้โลกนี้น่าอยู่สำหรับลูกคนอื่นๆด้วยค่ะ ถือว่าเป็นคุณพ่อที่ประเสริฐอย่างมากทีเดียวนะคะ สำหรับซักเคอร์เบิร์ก ดิฉันยกย่องเขาจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าลูกเราสุขสบายอยู่คนเดียวโดยขณะที่ลูกคนอื่นลำบากเนี่ย เขาก็อาจจะทนดูไม่ได้นะคะ เห็นดีด้วยค่ะ ตอนนี้การบริจาคของซักเคอร์เบิร์กเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่โลกสังคมออนไลน์นั้นพร้อมใจกันรณรงค์เพื่อการบริจาคแล้วก็ติด แฮชแท็ก Giving Tuesday เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาด้วยค่ะ เมื่อวันอังคารที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะถูกกำหนดให้เป็นวันรณรงค์ออนไลน์เพื่อการให้ผู้คนทั่วโลก ด้วยการติด แฮชแท็ก Giving Tuesday นะคะและเป็นวันที่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook นี่แหละค่ะก็ประกาศบริจาคหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน Facebook นะคะให้แก่การกุศลไปชั่วชีวิต Giving Tuesday นั้นเป็นวันแห่งการรณรงค์ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ผู้คนทั่วโลกหันมาสนใจการให้โดยไม่จำกัดอยู่ที่แค่การให้เงินนะคะแต่เราจะบริจาคอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเลือดอวัยวะสิ่งของและสละเวลาเพื่อการกุศลสำหรับกิจกรรมอาสาสมัครด้วยค่ะ เมื่อปีที่แล้วกิจกรรมรณรงค์ Giving Tuesday สามารถระดมทุนได้ราว สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ปีนี้ก็คาดว่ามีองค์กรเอกชนที่ไม่สังกัดรัฐบาลต่างๆเข้าร่วมกว่า สามหมื่น องค์กรนะคะก็น่าจะเป็นข่าวดีอย่างมากที่สุดเลยนะคะที่คนหันมาให้ความสนใจมากที่สุดแล้วยิ่งดีเข้าไปใหญ่เมื่อซักเคอร์เบิร์กนั้นที่เป็นคุณพ่อมือใหม่ก็มาร่วมรณรงค์เนี่ยที่บอกว่าประกาศบริจาคหุ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชั่วชีวิตเนี่ยแหละนะคะถือว่าเป็น เรื่องที่น่ายินดีนะคะในขณะที่โลกฝั่งหนึ่งมีสงครามเข่นฆ่ากันผู้คนไร้ที่อยู่อาศัยแต่โลกอีกฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยผู้ให้ค่ะ ในเรื่องของโลกของสังคมออนไลน์เนี่ยนะคะดิฉันเห็นว่าเป็นสื่อที่ดีที่สุดในการที่เราจะรณรงค์อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้ก็พูดถึงไปแล้วว่าเรื่องของการบริจาคของซักเคอร์เบิร์กแล้วก็ใครต่อใครนะคะที่มุ่งหวังให้โลกนี้ดีขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะนำโดยนักแสดงหญิงชื่อดังแองเจลิน่าโจลี่นะคะซึ่งได้ชื่อว่าเป็น นักแสดงชื่อดังระดับแถวหน้าของวงการฮอลลีวูดนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงระดับ A-list ของวงการนะคะชักชวนเพื่อนคนอื่นๆอีกเจ็ดคนค่ะมาร่วมรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวโดยเฉพาะความรุนแรงกับผู้หญิงค่ะภายใต้การนำของศิลปินชาวอิตาเลียนอเล็กซานโดร ปาลอมโบค่ะ ได้มีการเผยแพร่ภาพที่ดูแล้วน่าสะพรึงนะคะก็แสดงให้เห็นการกระทำรุนแรงต่อผู้หญิงแล้วก็ต้องการให้ทุกคนตระหนักถึงเรื่องนี้ก็คือ ในใบหน้าของโจลี่แล้วก็ดาราคนอื่นๆเนี่ยถูกตกแต่งด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อทำให้เห็นว่าพวกเธอถูกซ้อมนะคะซึ่งในภาพก็มีข้อความว่าชีวิตเป็นดั่งเทพนิยายได้ถ้าคุณทำลายความเงียบอีกอันนึงก็บอกไม่มีผู้หญิงคนไหนมีเอกสิทธิ์คุ้มครองจากการถูกกระทำตามด้วย แฮชแท็ก หยุดการกระทำรุนแรงต่อผู้หญิงนะคะ แฮชแท็ก Stop Violence Against Women ค่ะ นอกจากโจลี่แล้วนะคะคนดังที่เรารู้จักเป็นอย่างดีที่ร่วมโครงการนี้ก็มีคิมคาเดเชียนสาวสังคมชื่อดังแห่งวงการเรียลิตี้นางแบบสาวเคนดันเจนเน่แล้วก็ดาราหญิงคนอื่นๆนะคะควินเนตพาโทรเอมมาวัตสันคริสเตนสจวตมาริซารัสและมาดอนน่าค่ะก็เรียกว่าแทบจะทุกวงการมาร่วมมือกันเลยนะคะเรื่องของผู้หญิงผู้หญิง อย่างพวกเราเนี่ยแหละค่ะนะคะก็ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในโลกใบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องการการปกป้องดูแลค่ะถึงแม้ว่าจะมีคนออกมาเรียกร้องสิทธิที่เท่าเทียมกันของผู้หญิงซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าก็ในเมื่อสิทธิเท่าเทียมกันแล้วยังจะมาเรียกร้องอะไรอีก การที่ผู้หญิงเรียกร้องสิทธิที่เท่าเทียมกับผู้ชายไม่ได้หมายความว่า เราจะมีพละกำลังเทียบเท่าผู้ชายนะคะเราเรียกร้องสิทธิเท่านั้นนะคะเช่นสิทธิในการอย่างผู้หญิงบางคนก็อยากได้สิทธิในการที่ได้เข้าไปนั่งในเวทีการเมืองบ้างได้เข้าไปนั่งในเก้าอี้บริหารของบริษัทดังๆบ้างหรือว่าได้เข้าไปมีอ่าเดี๋ยวนี้ทางกองทัพก็มีให้เรานะคะผู้หญิงก็เป็นนายพลได้นะคะหรือว่ากิจกรรมอะไรที่ผู้ชายทำเนี่ยให้ผู้หญิงได้มีส่วนร่วมทำได้บ้างอะไรแค่นี้นะคะคือสิทธิที่เท่าเทียมกันนะคะแต่ว่าเอ่ออย่างคนท้องขึ้นรถอย่างเงี้ยนะคะยังไงพวกเธอก็ต้องการให้มีคนแสดงน้ำใจลุกให้เธอนั่งนะคะสิทธิอันนี้เนี่ยมันเป็น คือมันมันเป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันนะคะการเรียกร้องสิทธิที่เท่าเทียมแต่ว่าถึงยังไงผู้หญิงก็ยังอ่อนแอกว่าผู้ชายวันยังค่ำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นผู้หญิงท้องเห็นอะไรขึ้นมาเนี่ยก็รบกวนนะคะถ้าช่วยได้ก็ช่วยลุกให้เธอนั่งเถอะค่ะเพราะว่าผู้หญิงที่อุ้มท้องเนี่ยนะคะลูกในท้องเนี่ยยิ่งผู้หญิงที่ท้องแก่เนี่ยมันเขาคือถ้าเราไปถามเขาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าหนักแล้วก็ล้ามากทีเดียวนะคะขาสองข้างต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกไม่รู้กี่กิโลนะคะน่าเห็นใจมากทีเดียวค่ะ ถ้าถามว่าแล้วทำไมมาเบียดขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถเมล์ล่ะทำไมไม่ขึ้นรถแท็กซี่ก็ทราบดีอยู่นะคะว่าเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างไรนะคะรายได้คนเราก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะคือเงินที่จะเอามาขึ้นแท็กซี่บางครั้งสามารถซื้อข้าวได้อาจจะสองมื้อด้วยซ้ำนะคะสำหรับบางคน นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของทัชมาฮาลค่ะถ้าพูดถึงทัชมาฮาลเนี่ยทุกคนจะนึกไปถึง โอ้โหเป็น อนุสรณ์สถานหินอ่อนสีขาวที่งดงามอย่างมากเลยนะคะใครที่ไป อินเดียเนี่ย พลาดไม่ได้อยากจะไปเที่ยวชมที่นี่ แต่ล่าสุดมันมีประเด็นขัดแย้งเกิดขึ้นมาก็คือว่ามีทนายความกลุ่มหนึ่งในเมืองอัคราซึ่งเป็นที่ตั้งของทัชมาฮาลนี่แหละค่ะออกมาอ้างนะคะว่าทัชมาฮาลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของศาสนาฮินดูเป็น เป็น วิหารของฮินดูเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คืนทัชมาฮาลให้กับศาสนาฮินดู แต่ล่าสุดรัฐบาลอินเดียก็ปฏิเสธคำกล่าวอ้างนั้นโดยบอกว่าทัชมาฮาลอนุสรณ์สถานเก่าแก่และสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเมืองอัคราแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่แท้จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่วัดของฮินดูอย่างที่พูดถึงแต่อย่างใดนะคะ นายมเหศชามารัฐมนตรีวัฒนธรรมของอินเดียบอกว่ารัฐบาลไม่พบหลักฐานใดๆที่ยืนยันคำกล่าวอ้างของทนายความกลุ่มนี้เมื่อปีที่แล้วมีกลุ่มทนายความเจ็ดคนค่ะในเมืองอัคราเรียกร้องให้มีการส่งมอบทัชมาฮาลคืนให้กับชาวฮินดูโดยบอกว่ามีหลักฐานหนักแน่นที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแต่เดิมเนี่ยได้มีการสร้างทัชมาฮาลเพื่ออุทิศให้กับพระศิวะหนึ่งในเทพเจ้าของศาสนาฮินดูแล้วก็ยื่นคำร้องขอให้ศาลประกาศว่าทัชมาฮาลเป็นวัดของฮินดู เรามาดูกันนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ทัชมาฮาลสร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบเจ็ดโดยจักรพรรดิชาชาฮันกษัตริย์องค์ที่สิบสี่แห่งราชวงศ์โมกุลที่ปกครองอินเดียในช่วงศตวรรษที่สิบหกจนถึงช่วงกลางศตวรรษที่สิบเก้า ราชวงศ์โมกุลนั้นเป็นมุสลิมค่ะเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างทัชมาฮาลเพื่อ เอ่อถวายเทพของฮินดูนะคะ อนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นตัวแทนแห่งความรักที่ จักรพรรดิชาชาฮันนั้นมีต่อพระมเหสีมุมตัชมาฮาลซึ่งสิ้นพระชนม์ในขณะให้กำเนิด เอ่อทายาทองค์ที่สิบสี่ นะคะมากกว่าแล้วก็การก่อสร้างทัชมาฮาลได้ชื่อว่าเป็นการระดมสถาปนิกและช่างฝีมือชาวอาหรับที่ดีที่สุดในโลก ของของของในยุคนั้นนะคะโดยเลือกทำเลที่ดีที่สุดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำยมุนาใช้แรงงานมากกว่า สองหมื่น คนกินเวลาถึง ยี่สิบสอง ปี ซึ่งแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวไปเข้าชมแห่งอนุสรณ์สถานแห่งนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อวัน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทางยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนทัชมาฮาลเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ คือไม่ว่าจะยุคไหน เอ่อตอนไหนก็เล่ากันสืบขานกันมานะคะว่าทัชมาฮาลนั้นสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักนะคะระหว่างจักรพรรดิของอินเดียในยุคนู้นนะคะราชวงศ์โมกุลราชวงศ์โมกุลเป็นราชวงศ์ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่นะคะ แห่งหนึ่งของอินเดียเลยในยุคนั้นนะคะ มีหนังที่เกี่ยวกับราชวงศ์โมกุลที่น่าสนใจแล้วก็ทำเงินได้ หลายหลายร้อยล้านแล้วก็ทำเงินรายได้เป็น ประวัติการเลยนะคะอัคราโยดาเนี่ยนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ จักรวรรดิโมกุลแล้วก็บอกด้วยว่าโมกุลเนี่ยเป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะที่ทัชมาฮาลจะสร้างเพื่อเป็นวัดของฮินดู เอามาดูเรื่องต่อไปกันนะคะมีเรื่องน่าสนใจค่ะใกล้คริสต์มาสแล้วหลายคนคงอยากจะออกไปถ่ายรูปต้นคริสต์มาสที่ประดับไฟนะคะแต่ว่าเขาก็มีงานวิเคราะห์ออกมาว่า ไฟประดับต้นคริสต์มาสนั้นอาจทำให้ความเร็วของสัญญาณ Wi-Fi ลดลงได้นะคะ Ofcom ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลกิจการสื่อสารคมนาคมของสหราชอาณาจักรเตือนนะคะว่าไฟที่ใช้ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสอาจทำให้ความเร็วของสัญญาณ Wi-Fi ลดลงโดย Ofcom นั้น ออกแอปพลิเคชันสำหรับตรวจวัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไร้สาย เพื่อให้ทราบว่าอุปกรณ์กระจายสัญญาณ Wi-Fi ส่งผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตได้อย่างคล่องตัว โดยไม่ถูกรบกวนหรือไม่ แล้วก็แนะนำที่จะให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ผู้ใช้นั้นทราบถึงสิ่งรบกวนความเร็วของ Wi-Fi ที่น่าจะมาจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น อุปกรณ์จับตาดูเด็กทารกที่เรียกว่า Baby Monitor เตาไมโครเวฟ และไฟประดับต้นคริสต์มาส นอกจากนี้ Ofcom ยังเปิดตัวแอปพลิเคชันพร้อมกับงานวิจัยบ่งชี้ว่าสัญญาณ Wi-Fi ตามบ้านเรือนและสำนักงานราว หก ล้านแห่งทั่วสหราชอาณาจักรมีความเร็วไม่ถึงระดับที่ควรจะเป็น ซึ่งสถิติเกี่ยวกับความเร็วของ Wi-Fi ที่เผยแพร่ในรายงานของ Ofcom ประจำปีนี้บอกว่าการให้บริการและการเข้าถึงบริการโทรคมนาคมในประเทศมีความคืบหน้าเป็นอย่างดี ปัจจุบันมี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของบ้านในสหราชอาณาจักรที่มีเทคโนโลยีบรอดแบนด์ความเร็วสูงเกินระดับ สามสิบ เมกะบิตต่อวินาทีใช้ค่ะ เพิ่มขึ้นจากเมื่อปีก่อนที่มีสัดส่วน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบรอดแบนด์เขาเร็ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ไม่ติดขัดสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้น ฟังดูแล้วอิจฉาคนสหราชอาณาจักรมากเลยนะคะ สำหรับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงของเขาเนี่ยของเราจะเป็น สี่จี แล้วนะคะ แต่ไม่ทราบว่าจะเร็วแค่ไหน เดี๋ยวรอดูกัน วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย